สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอสภาพแวดล้อมให้กับคุณผู้ชมได้รับชมก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่จริงครับ ฝั่งซ้ายครับโรงเรียนบ้านด่านบ้านว่าน ฝั่งขวามือครับสถานีอนามัย ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบุฝ้ายครับ ที่ของเราจะห่างจากโรงเรียนห่างจากตลาดบริเวณนี้และก็ห่างจากศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบุฝ้ายครับหรือว่าสถานีอนามัยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ที่แปลงที่ต้องการที่จะขายติดถนนหลักเส้นนี้เลยนะครับซึ่งเป็นถนนหลักในการเดินทางไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกตะคร้อน้ำตกทานทิพย์แก่งคลองช้างคลาน น้ำตกต่างๆครับสวนไดโนเสาร์ประจันตคาม สองฝั่งข้างทางครับมีบ้านเรือน เป็นระยะเข้ามา ที่แปลงนี้จะห่างจากสี่แยกประจันตคามประมาณสิบสามกิโลเมตร ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ซึ่งเป็นโซนวิวเขา วิวเขาใหญ่ครับกลับมาถึงแล้วนะครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ ติดกับร้านค้าร้านขายของชำครับ ระบบสาธารณูปโภคพร้อมเลยนะครับไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ต รูปแปลงตามไฮไลท์สีเหลืองครับหน้ากว้างติดถนนประมาณสามสิบเมตร ลึกยาวลงไปครับประมาณสองร้อยสิบหกเมตร ตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะฮะ โฉนดคุดแดงนสสี่จครับแปลงนี้ขายราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับ ท้ายแปลงครับจะติดคลองสาธารณประโยชน์ คลองคอนกรีตครับที่ส่งน้ำมาจากเขื่อนตะคร้อซึ่งแปลงของเราครับจะห่างจากเขื่อนตะคร้อประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น เขื่อนตะคร้อก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินครับหนึ่งจุดแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติจุดกลางเต็นท์นะถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาชมก็สามารถที่จะแวะไปท่องเที่ยวได้ครับบริเวณเขื่อนตะคร้อ ครับตอนนี้ธาราเดินอยู่บริเวณท้ายแปลงครับซึ่งจะมองเห็นวิวเขาใหญ่ แปลงนี้สามารถมาสร้างโฮมสเตย์รีสอร์ทที่พักฟูลวิลล่านะครับได้เลยด้านหน้าที่ติดถนนครับออกแบบเป็นร้านค้าร้านขายร้านขายของชำร้านค้าส่งที่อยู่อาศัยได้เลยครับ พื้นที่เมื่อก่อนเนี่ยครับเป็นที่นาครับที่นาเก่านะตอนนี้ไม่ได้ ทำนาและก็ไม่ได้ปลูกอะไรไว้เลยครับ เป็นที่รกร้างนะคุณผู้ชมสามารถมาออกแบบ ตามใจชอบได้เลยครับแปลงนี้ ทำโคกหนองนาโมเดลครับ ทำสวนเกษตรเชิงวิศวกรรมครับ สามารถมาออกแบบตามใจลูกค้าตามใจคุณผู้ชมที่กำลังมองหาพื้นที่ตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนได้เลยนะครับแปลงนี้ ซื้อไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานก็ได้ครับพื้นที่อยู่ติดถนนและก็อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวครับสวนไดโนเสาร์และก็น้ำตกต่างๆในพื้นที่อำเภอประจันตคาม การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับชลบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตร ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวครับสวนไดโนเสาร์สี่กิโลเมตร ห่างจากเขื่อนตะคร้อ ห้าร้อยเมตรครับห่างจากน้ำตกตะคร้อ ประมาณสามกิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกระบบสาธารณูปโภคพร้อม มีนักท่องเที่ยวเดินทางผ่านเส้นนี้ตลอดครับและก็มีชาวบ้านที่ออกไป จับจ่ายใช้สอยในตลาดอำเภอประจันตคามก็ผ่านเส้นนี้เส้นหลักเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ วันนี้ครับธารากราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราพาเข้าชมที่ดินที่ต้องการขายครับพื้นที่ตำบลบุฝ้าย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเนื้อที่เจ็ดไร่สามสิบตารางวา ราคาขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทครับราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้โดยตรงกับเจ้าของแปลงครับ นะธาราเดินจากท้ายแปลงนะไปถนนลาดยางหน้าแปลงครับฝั่งของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายนะส่วนฝั่งขวาตรงนี้ครับจะเป็นแปลงข้างเคียงซึ่งมีการมาปรับปรุงพื้นที่ครับปลูกไม้เศรษฐกิจ นะมีพยุง กันเกลา แล้วก็มีขุดบ่อเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้ง นะแปลงของเรายังไม่มีการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ครับ ในตัวอย่างในการขุดบ่อครับระดับน้ำขณะนี้ก็จะมีน้ำประมาณนี้ สนใจติดต่อเข้ามาครับทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ทุกช่องทางการติดต่อธารายินดี ต้อนรับทุกท่านครับที่มาชมที่ดินปราจีนบุรี วันนี้ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ประกอบกิจการประกอบธุรกิจทำหน้าที่การงานอะไรครับก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความราบรื่นสมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ